นิดนึงเรื่องพิธานะนะ
อืม
ตอนตอนนี้เขาก็คือเป็นแค่หัวหน้าพรรค เท่านั้นนะนะฮะที่ที่ชนะการเลือกตั้งมาเขาไม่ได้เป็นนายกทำไมเขาเดินสายไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเหมือนกับตัวเองเป็นนายกอะครับ
ใช่ เออ ก็ทำได้นะฮะ
มันเขาไม่ได้เป็นนายกนะแล้วได้เป็นแต่ก็ไม่รู้ทำไมแบบไม่รอก่อนเนี่ยทำไมต้อง
ไม่รอแล้วครับไม่ต้องรอฮะ
ทำทำเป็นแบบว่า
ไม่จำเป็นไม่ไม่จำเป็นต้องรอไม่
ตัวเองเป็นนายกเลย
ไม่ไม่ใช่จำเป็นไม่จำเป็นต้องรอฮะ ต่างประเทศก็เป็นอย่างนี้ครับคุณชัยวัฒน์ถูตากว้าง
เอาแล้วถ้าเขาไปไปนู่นไปนี่สุดท้ายเขาไม่ได้เป็น
ไม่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 อย่างนี้เลยครับอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
สุดท้ายเขาไม่ได้เป็นก็นักแหลกแหกเลย
ก็ไม่เป็นไรนี่ฮะ
เอาแล้วที่ไปมาไปคุยก็เสียเวลาคน
ก็ไม่เห็นเป็นไรก็ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ฮะ
คนที่มาคุยก็เสียเวลามาคุย
ไม่เสียไม่เสียไม่เสียคนนะเขาอยากคุยนะครับ เขารับคิวไม่ไหวนะครับผมจะบอกให้
เขาจะคุยทำไมมันไม่ได้นายกอ่ะ
อ้าว
ถ้าถ้าถ้าได้เป็นนายกโอเคคุยเลยคุยนู่นคุยนี่ไปนู่นไปนี่
อันนี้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 คุณชัยวัฒน์คิดนะครับ
ครับ
คุณชัยวัฒน์คิดได้นะฮะ แต่อาจจะไม่มีแต่อาจจะมีคนคิดตามอย่างคุณชัยวัฒน์น้อยมากนะครับ
ไม่ใช่ทำทำท่าเหมือนเป็นนายกอะทั้งที่
ก็นี่ไงก็นี่ก็คุณชัยวัฒน์ไม่เห็นด้วยไงก็ก็ก็
ทั้งที่ไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
ก็ก็วนกลับมาที่เก่าครับ
ไม่มันไม่ควรทำอะครับ
อันนั้นเรื่องของคุณฮะนั่นเรื่องของคุณครับ
มัน อาจารย์ว่ามันเหมาะไหมอะไม่เหมาะอะ
ไม่เสียหายอะไรครับ ถามผมไม่เสียหายครับ
เราทำจริงกันลุงลุงตู่ตอนลุงตู่ลุงตู่ไม่ทำเลยต้องรอให้ก่อนให้เป็นนายกแล้วค่อยโอเค
ใครว่าใครว่า
ไปนู่นไปนี่
ใครว่าพี่ใครว่า
ก็ไม่เห็นลุงตู่ทำแบบนี้ไปคุยคนนู้นคนนี้
เอา
คนนั้น
เอา ลุงตู่มาจากไหนแล้วครับ
เขาเขาตามกำหนดไงตามขั้นตอนไง
ไม่ใช่ลุงตู่ ลุงตู่มาจากไหนครับนาทีแรกครับ
ก็ก็สมัครเลือกตั้งได้
ไม่ใช่ฮะลุงตู่มาจากทำรัฐประหารครับพี่ชัยวัฒน์
ไม่ใช่ไม่ใช่เขา
อย่ามองประวัติศาสตร์ตัดตอนสิ
เขาสมัครรับเลือกตั้งได้นะ
ไม่ใช่คุณอย่ามองประวัติศาสตร์แบบตัดตอน คุณเอาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณทิ้ง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปไหนครับ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยว
อ้าวมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเวลาคุณพูดอันนี้ไม่เกี่ยวอย่างนี้อย่าคุยเลยครับพี่
ไม่ใช่เขาอ่า
ไม่ไม่อย่างนี้อย่าคุยเลยครับเสียเวลาคุยผมไม่อยาก